กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ ช่วงนี้ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันต่อนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากที่จะได้รับฟังข้อมูลดีๆ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งต้องบอกเป็นการลงทุนที่ใช้ทุนน้อยแต่ว่ากำไรงามค่ะ ครั้งนี้นะคะกันตนา Movie Mall ก็ร่วมกับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยนะคะจัดสัมมนาพิเศษค่ะเป็นเพื่อผู้ที่สนใจอยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะพบกับสุดยอดแฟรนไชส์หลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อยกำไรงามนะทางร้านอาหารกาแฟ ความงามแล้วก็รวมไปถึงแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะแนะนำพื้นที่ทำเลทองสำหรับการลงทุนในโครงการกันตนา Movie Mall ทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจก็สามารถรับฟังข้อมูลการลงทุนภายในงานกันตนา Movie Mall ชี้ช่องรวยได้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณศูนย์ 4 อาเซียนนะคะ ชั้น 10 อาคารไซเบอร์เวิลด์ค่ะ และเฉพาะผู้ที่มางานนี้เท่านั้น ก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ทุกท่านในการลงทุนด้วยนะคะ ใครสนใจก็ต้องรีบสำรองที่นั่งกัน ซึ่งครั้งนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 093 957 3887 แล้วก็ 02 933 6873 นั่นเองนะ ใครที่สนใจรีบโทรลงทะเบียนกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวใกล้จะถึงวันแล้วด้วยนะเอาล่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาในส่วนของ SMS กันต่อเลยดีกว่าค่ะ คุณน้ำฝนนะคะ 18 กรกฎาคม 2523 เวลาเกิดประมาณ 8 โมงเช้าถึงเที่ยง ดวงนี้มีโอกาสจะมีลูกไหมคะ เคยแท้งมาแล้วด้วย แล้วก็ถามโชคลาภ
ปุตตะโยงหินะนะฮะก็คือมีบุตรยากหรือว่าอาจจะหลุดนะก็เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะครับแต่ถามว่ายังมีโอกาสอีกไหม เอาอย่างนี้นะครับย่าง36เนี่ย เกณฑ์ชะตาเอื้อสำหรับการ ที่จะมีน้องฉะนั้นก็ให้ปรึกษา คุณหมออย่างจริงจังนะครับในช่วงเลยผ่านกรกฎานี้ไปเนี่ยวางแผนในเรื่องของการมีบุตรนะครับและถ้าติดแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพครรภ์ให้ดีด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นจ้า
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS นะคะ เกิดวันที่ 6 เมษายน 2515 ค่ะ เวลาเกิดบ่ายโมง 45 นาทีนะถามเรื่องของคู่ครองแล้วก็ดวงปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง การค้าขายการทำบุญ
6 เมษายน 15 ปฏิทินตรงกับวันพฤหัสนะครับนะ ปีจรนี้ ผมดูหลังวันเกิดเลยละกันนะย่าง44กัมมะเป็นกาลีอลิด้วยก็ระวังเรื่องเงินระวังเรื่องงานระวังเรื่องอุบัติเหตุ ให้ชีวิตสัตว์เดือนละ8ตัวไปทำฟันขูดหินปูนหรือบริจาคโลหิตได้ขอให้ทำนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมก็ อย่างที่ผมเรียนให้ชีวิตสัตว์ครั้งละ8ตัวพระศุกร์เข้าเสวยอายุถึงย่าง52นะครับให้ไปเช่าพระปางลำพึงเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐานบริกรรมคาถาบูชาพระศุกร์ทุกวัน วันละ21จบ วาโทโนอะมะมะวาเลขบ้านเลขรถใช้ได้ครับ
จ้ะมาในส่วนของจดหมายกันบ้างเนาะ ส่งมา3ท่านเลย ท่านแรกนะคะเกิดวันที่5สิงหาคม2524ไม่ได้บอกเวลาเกิด ทุกท่านไม่บอกเวลาเกิดหมดเลย
คุณ อ้าวเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถามเรื่องของเลขบ้านเลขรถแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มา
ก็คุณปริรัตน์ คุณพิมพิ
คุณพิมพิชาคุณชรินทิพย์
งั้นขออนุญาตนะฮะในส่วนของดวงถ้าไม่ได้บอกเวลาก็ผมไม่อยากพยากรณ์แบบส่งไปแบบข้อมูลไม่ครบผมจะตรวจในเรื่องของเลขให้แล้วกัน
เลขบ้านท่านแรก/2ค่ะ
ดาวทุกดวงมีข้อดีข้อเสียฮะดาวจันทร์เสริมสร้างความมีเสน่ห์แต่บางครั้งโลเลไม่กล้าตัดสินใจ
จ้ะส่วนทะเบียนรถคันแรก5824
24เป็นคู่มิตรแต่58เห็นกงจักเป็นดอกบัวระวังตัดสินใจผิดใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรแตะที่เลข8
แล้วก็อีกคันหนึ่งนะ452ค่ะ
452เป็นดาวคู่ธาตุดินเลข4ความเฉลียวฉลาดผ่านครับ
139
ขยันและสำเร็จมีความทะเยอทะยานดี
ส่วนเบอร์โทรศัพท์11ค่ะ
11เป็นราชาโชคความสะดวกสบายมีโชคแบบยัดเยียดมีเสน่ห์ด้วยจ้ะ
นะอีกท่านหนึ่งนะเลขบ้าน/1ค่ะ
ทับหนึ่งชื่อเสียงทายอาทิตย์แต่อย่าให้ความสำคัญกับเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีมากจนเกินไปจ้ะ
ส่วนทะเบียนรถ5994
59ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จส่วน94มีความเฉลียวฉลาดนักก็ถือว่าดีครับ
เบอร์โทรศัพท์มี59กับ63ค่ะ
ใช้ได้ทั้งคู่เป็นคู่มิตรแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีทั้งสองเลขครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่งนะ187เลขรถค่ะ
ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันก็จริงแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็ต้องบอกว่าโทษทุกเสาโมเมาราหูอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะคู่หลังครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย90
90 ดีฮะเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จ
นะคะแล้วก็ส่วนดวงชะตาเดี๋ยวรบกวนส่งเวลาเกิดนะเข้ามาเพิ่มเติมกันด้วยก็แล้วกันนะคะ
จ้ะ
มาในส่วนของเรื่องงามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
ก็วันที่30นี้นะครับสามารถที่จะประกอบการมงคลได้นะก็เนื่องจาก <coughs> เลิกล่างนะครับมีดิถีที่ดีอย่างวันสิทธิโชคแล้วก็วันลอยไม่ได้มีเงื่อนไขหรือข้อห้ามอะไรนะครับ 14:31 น.ถึง 15 น.คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้นะครับ ต่อด้วยช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ วันแรกก็วันที่1เลยนะครับ เป็นทางกาลโยคเนี่ยเป็นวันธงชัย ฤกษ์ล่างก็มีดิถีที่ดีทั้งวันฟูดิถีเรียกหมอนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่สามารถประกอบการมงคลได้ทุกประเภท 16:01 น.ถึง 16:30 น.คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่คนที่เกิดวันจันทร์ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยจันทร์ที่2กุมภาพันธ์วันนี้ทางกาลโยคเป็นวันอธิบดีเพียงแต่ว่าอัคคนิโรธตกในเขตพัทเสมาครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงการอุปสมบทบรรพชารวมถึงการประกอบการมงคลในพระอุโบสถที่เหลือดำเนินการได้นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.
แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยพระฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ วันนี้ไม่ควรประกอบการมงคลในป่า และไม่ควรออกรถที่เหลือดำเนินการได้ ทางกาลโยคนั้นเป็นวันอาทิตย์บดีครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:31 น.ถึง 17 น.แต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้
นะก็เป็นในส่วนของเรื่องงามยามดีนะคะ ก็คาบเกี่ยวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ
ที่ส่ง SMS ค่ะเข้ามาลุ้นกันสำหรับหนังสือนะคะคัมภีร์มหาสตเลขก็ด้านหน้านี้แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดไปพรุ่งนี้อีก1วันเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
ที่ยังสามารถส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้ แต่ว่าใครที่อยากจะไปหาซื้อนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป ซึ่งต้องบอกว่า2เล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่รวบรวมนะในส่วนของวิชาการ แล้วก็รวมไปถึงหลักการในการตรวจสอบดวงชะตาทางโหราศาสตร์นั่นเองนะ โดยคัมภีร์มหาตตเลขแบบนี้ก็สามารถหาซื้อกันได้สำหรับใครที่สนใจนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะไปเจอกันนะคะสำหรับงานดาวเทียม Expo 2015 ก็ไปเจอกันได้นะคะ 2 วันด้วยกันเลยคือ 30 แล้วก็ 31 มกราคมนะคะ ณ ฮ.2 ศูนย์การจัดนิทรรศการและก็แสดงสินค้า Impact Arena เมืองทองธานีนะคะสำหรับใครอยากจะไปเจอวันที่ 30 มกราคมก็เจอกับอาจารย์ฐานเลขจิตได้นะคะ ส่วนวันที่ 31 มกราคม ก็เจอกับอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะก็ไปพูดคุยกันที่บูธของ Miracle Channel นั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ในส่วนของ YouTube นะเข้าไปพิมพ์
จ้ะ
Miracle Channel นะคะเว้นวรรคตามด้วยคำว่า TV Thailand นะคะก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ รวมไปถึงใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของ Miracle Channel เองก็ตามก็เข้าไปกดถูกใจ เข้าไปคลิกไลค์กันที่ Facebook Fanpage Miracle Channel TV นะคะ แล้วก็วันนี้ก่อนจะจากกันไปค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับข้อคิดคติธรรมดีๆ เพราะสังคมประเมินค่าที่จนรวยคนจึงสร้างปึกสวยไว้สวมใส่ หากสังคมวัดค่าที่จิตใจคนจะสร้างแต่หัวใจที่ใฝ่ดี เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ